ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 5 กันยายน 2564 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น เรากำลังร่วมกันศึกษาในศิวิราชจริยาที่ 8 ว่าด้วยเหตุใดที่พระองค์นั้นจักต้องเป็นผู้สละดวงตาด้วยพระคาถาสามคาถาด้วยกันว่า ผู้ใดแลกล่าวว่าจักให้แล้วกลับไม่ให้ ผู้นั้นย่อมสวมบ่วงที่ตกลงไปบนแผ่นดินไว้ที่คอ ผู้ไม่มีสัจจะนั้นย่อมมีความทุกข์ เมื่อเอาบ่วงสวมที่คอมัดไว้กับแผ่นดิน จะไปไหนได้ ก็เป็นผู้ที่ตกอยู่ในความทุกข์แล้วแล้วเล่าเล่า ผู้ใดกล่าวว่าจากให้แล้วกลับใจไม่ให้ ผู้นั้นเป็นผู้ลามกกว่าผู้ลามก จะตกเข้าถึงสถานที่ลงอาชญาของพญายม เพราะการกล่าวว่าจะให้แล้วไม่ให้นั้น ถือว่าเป็นผู้ไม่มีสัจจะ และเป็นผู้หลอกลวง จึงเป็นเหตุแห่งอบาย เมื่อเขาขอสิ่งใดก็ควรให้สิ่งนั้น เมื่อเขาไม่ขอสิ่งใดไม่ควรให้สิ่งนั้น เราจะให้สิ่งที่พราหมณ์ขอกับเรา เพราะประชาชนนั้นปรารถนาจะให้สิ่งอื่น ซึ่งไม่เป็นที่ต้องการของพราหมณ์ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งสอนเราให้เข้าใจให้ชัดเจนว่า เมื่อผู้อื่นปรารถนาอะไร เราก็ให้ตามที่เขาปรารถนา ไม่ใช่ไปให้ในสิ่งที่เขาไม่ปรารถนา บางคนนั้นปรารถนาแค่กุศลขั้นทานกุศล เราก็ให้ตามนั้น แล้วหากเมื่อไหร่ที่เขาบริบูรณ์ด้วยกุศลระดับนั้น เราก็ค่อยให้ตามลำดับต่อไป ไม่ใช่จู่ๆจะไปให้วิปัสสนาญาณไปเลย ซึ่งบุคคลเหล่านั้นจะต้องมีความพร้อมในการศึกษามาก่อนอย่างดี แล้วถึงจะเจริญในวิปัสสนาญาณได้ แม้ในเรื่องของข้าวของก็เช่นกัน ก็ต้องให้ตามที่เขาขอ ในบรรดาคำเหล่านั้น คำว่าโน ในข้อว่ามาโนเทวะ ในวงเล็บข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ข้อความละ อย่า เป็นเพียงนิบาต ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ พระองค์อย่าพระราชทานพระเนตรเลยพระเจ้าค่ะ ข้อว่าอย่าทิ้งพวกข้าพระองค์ทั้งปวงเสียเลย ความว่าพระองค์อย่าทรงทอดทิ้งพวกข้าพระองค์เสียทั้งหมดเลย เพราะอะไรก็เพราะว่าเขาเหล่านั้นปรารถนาสุขเพื่อตน มีพระราชาที่ประเสริฐปกครองแผ่นดินนำมาซึ่งความสุข แต่พระองค์นั้นไม่ได้เห็นเพื่อประโยชน์สุขแค่ในชาตินั้นๆ แต่พระองค์หวังว่าจะให้เขาเหล่านั้นได้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง จึงไม่มีเยื่อใยในวัตถุทาน แม้จะเป็นอวัยวะภายในรวมทั้งชีวิตของพระองค์ ชนทั้งหลายกราบทูลอย่างนี้ โดยประสงค์ว่า เพราะเมื่อพระองค์พระราชทานพระเนตร พระองค์ก็จักทรงครองราชสมบัติไม่ได้ เมื่อเป็นอย่างนั้น พวกข้าพระองค์จักชื่อว่าถูกพระองค์ทอดทิ้ง คำว่าอย่างแวดล้อมได้แก่ ห้อมล้อม คำว่าขอพระองค์จงพระราชทานอย่างอื่นเถิด ความว่าขอพระองค์จงพระราชทาน โดยวิธีที่ชาวสีพีจะแวดล้อมพระองค์ ผู้มีพระเนตรไม่วิกลไปอีกนาน ขอจงพระราชทานทรัพย์แก่พราหมณ์นั้นอย่างเดียวเถิด อย่าพระราชทานพระเนตรเลย ท่านแสดงว่า เพราะเมื่อพระราชทานพระเนตรเสียแล้ว ชาวสีพีก็จักไม่พากันแวดล้อมพระองค์ คำว่าย่อมสวม ได้แก่ สวมลงไป ข้อว่าผู้นั้นเป็นผู้ลามกกว่าผู้ลามก ได้แก่ ชื่อว่าเป็นผู้ลามกกว่าผู้ลามก คำว่าจะเข้าถึงสถานที่ลงอาชญาของพระยายม ได้แก่ ผู้นั้นชื่อว่าตกอุสถานรก อันเป็นที่ที่พญายมลงอาชญา คำว่าเขาขอสิ่งใด พระโพธิสัตว์ตรัสว่าผู้ขอ ขอสิ่งใด แม้ผู้ให้ก็ควรให้สิ่งนั้น ไม่ให้สิ่งที่เขาไม่ได้ขอ ก็พราหมณ์นี้ขอดวงตากับเรา ไม่ขอทรัพย์มีแก้วมุกดาเป็นต้น เราจะให้สิ่งที่พราหมณ์ขอ พระองค์นั้นแก้ไขปัญหาได้หมดทุกข้อในสิ่งที่ประชาชนปรารถนานะคะ บอกกล่าวได้หมด มีเหตุผลที่ชัดเจน ซึ่งเป็นความชาญฉลาดอันประเสริฐในการที่จะบำเพ็ญบารมีอย่างต่อเนื่องยาวนาน โดยรักษาสัจจะและอธิษฐานธรรมของพระองค์ ลำดับนั้นชนทั้งหลายทูลถามพระโพธิสัตว์ว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพพระองค์ทรงปรารถนาอายุเป็นต้นหรือจึงพระราชทานพระเนตร พระมหาบุรุษตรัสว่าเรามิได้ให้เพราะปรารถนาสมบัติในปัจจุบันหรือในภพหน้าที่แท้นี้เป็นทางเก่าแก่ที่พระโพธิสัตว์ทั้งหลายประพฤติสั่งสมกันมา คือการบำเพ็ญทานะบารมี สมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ข้าแต่ท่านผู้เป็นจอมชน พระองค์ปรารถนาอายุวรรณะสุขะพละหรือหนอจึงพระราชทานพระเนตรจริงอยู่พระราชาผู้ยอดเยี่ยมกว่าชนในแคว้นสีพีพึงพระราชทานพระเนตรเพราะเหตุแห่งปรโลกได้อย่างไร เราให้ดวงตานี้ไม่ใช่หวังยศไม่ใช่ปรารถนาบุตรไม่ใช่ปรารถนาทรัพย์ไม่ใช่ปรารถนาแว่นแคว้นอันหนึ่งธรรมะของสัตบุรุษทั้งหลายเป็นธรรมะเก่าอันบัณฑิตประพฤติกันมาแล้วใจของเรายินดีในการให้ทานด้วยประการฉะนี้แล จากขุททกนิกายชาดกเล่มที่27ข้อ2071หน้า420ฟังแล้วก็คงทราบชัดในความเป็นผู้มีปัญญาอันฉลาดหลักแหลมไม่ติดข้องในกามสุขทั้งหลายอันประกอบด้วยอายุวรรณะสุขภละซึ่งเป็นโลกธรรมฝ่ายดีเพราะพระองค์รู้ด้วยความเป็นเหตุเป็นผลว่าเมื่อพระองค์เจริญกุศลเหล่าใดผลจะเกิดขึ้นอย่างไรทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าความมีเยื่อใยในกิเลสกามรวมทั้งวัตถุกามนั้นพระองค์ได้สละแล้วแล้วเล่าเล่าด้วยเหตุเพื่อพระสัพพัญญุตญาณ ทรงเชื่อมั่นในกรรมสกตาปัญญาอันยิ่งใหญ่และเคารพในตถาคตโพธิสัทธาดังที่กล่าวว่าธรรมะเหล่านี้ก็คือทานกุศลที่เป็นบารมีรวมทั้งอุปบารมีและปรมัตถบารมี อันเป็นบารมีทั้ง30ทัศนั้นเป็นธรรมะของสัตบุรุษและเป็นธรรมะเก่าซึ่งจะเป็นเหตุให้เข้าถึงสัพพัญญุตญาณพระองค์นั้นไม่ได้ปรารถนาอย่างอื่นเลย ในบรรดาคำเหล่านั้นคำว่าเพราะเหตุแห่งปรโลกความว่าข้าแต่มหาราชบุรุษบัณฑิตเช่นพระองค์สละความเป็นใหญ่ที่พระองค์ทรงเห็นอยู่แล้วเช่นกับสมบัติของท้าวสักกะแล้วพึงพระราชทานพระเนตรเพราะเหตุแห่งปรโลกได้อย่างไร คำว่านวาหังในวงเล็บเราไม่ใช่ตัดบทเป็นนเวอหังคำว่าหวังยศความว่าเพราะเหตุแห่งความเป็นใหญ่อันเป็นของทิพย์หรือของมนุษย์อีกอย่างหนึ่งธรรมะอันเป็นพุทธการกธรรมของสัตบุรุษทั้งหลายคือของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเป็นของเก่าอันบัณฑิตประพฤติยิ่งสั่งสมแล้วใจของเราเป็นเช่นนี้ยินดีเป็นนิจในทานนั้นแลด้วยเหตุนี้ด้วยประการฉนี้ ซึ่งพุทธการกธรรมนั้นก็คือบารมี10ประการอันเป็นบารมี30ทัศพระองค์ได้ค้นคว้าด้วยพระองค์เองในวันที่เป็นสุเมธบัณฑิตหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ทรงพยากรณ์แล้วเพราะบุคคลที่จะค้นคว้าพุทธการกธรรมได้นั้นจะต้องได้อภิญญา5สมาบัติ8มีบุญญาฤทธิ์มีปัญญาฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่จึงจะค้นพบได้ด้วยตนเองค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะเป็นไปเพื่อปรโลกนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญในชีวิตของพระองค์ทรงทำทุกอย่างเพื่อสัพพัญญุตญาณเพื่อเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ผู้ปรารถนาจะพ้นจากทุกข์ค่ะเราเป็นกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะที่พระองค์หวังที่จะเกื้อกูลเราเตรียมตัวเพื่อให้พระองค์เกื้อกูลเราหรือไม่ เราจะต้องศึกษาและฟังพร้อมทั้งปฏิบัติตามกำลังที่เราจะปฏิบัติได้ส่วนในกรณีที่จะต้องถึงกับควักดวงตานั้น ก็จงคิดเพื่อความนอบน้อมในคุณอันประเสริฐกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้านั้นต้องสละเพียงไรและอวัยวะมากน้อยแค่ไหน ดวงตายิ่งกว่าดวงดาวในท้องฟ้าเป็นต้นนะคะ ก็แลพระราชาครั้นตรัสอย่างนี้แล้วทรงให้อำมาตย์ทั้งหลายยอมรับแล้วตรัสกับหมอศิวกะว่าศิวกะมานี่ท่านจงรีบควักในตาทั้งสองข้างของเราแล้ววางในมือเพื่อมอบให้แก่พราหมณ์นี้เถิดสมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่ามานี้แน่หมอศิวกะจงขมีขมันอย่าชักช้า อย่าครั่นคราม จงควักในตาแม้ทั้งสองข้างออกให้แก่วณิพก หมอศิวกะนั้นเราเตือนแล้วเชื่อฟังคำของเราได้ควักในตาทั้งสองออกดุจจาวตาลให้แก่ยาจกทันที ฟังแล้วจงทำกิจน้อมอนุโมทนาในมหากุศลอันเป็นทานะอุปบารมีของพระองค์ ยอมสละดวงตาพร้อมทั้งต้องทนทุกข์จากความเจ็บปวดอันเกิดจากการที่ต้องควักดวงตาออกไปค่ะ ในบรรดาคำเหล่านั้นคำว่าจงขมีขมันในวงเล็บอุเทหิ พระมหาสัตว์แสดงว่าจงเพียรพยายามจงทำกิจของสหายด้วยการให้ดวงตาของเรานี้คำว่าอย่าชักช้าในวงเล็บมาทันทยิแปลว่าอย่าประพฤติชักช้าเพราะขณะของทานอันอุดมนี้หาได้ยากยิ่งเราปรารถนามานานแล้วเราได้แล้วอธิบายว่าขณะของทานนั้นอย่าพลาดไปเสีย ซึ่งเราอาจจะไม่เข้าใจลึกซึ้งอะไรมากมาย แต่เข้าใจว่าก่อนให้กำลังให้และหลังจากให้นั้นโอกาสที่จะกระทำจิตอย่างนี้ที่บริบูรณ์ด้วยศรัทธามีจิตโสมนัสยินดีคิดที่จะให้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆสำหรับปุถุชนทั่วไปแต่สำหรับพระองค์แล้วทรงฝึกแล้วแล้วเล่าเล่า เป็นแบบฝึกหัดที่ฝึกได้ยากสำหรับปุถุชนอย่างเราแต่สำหรับพระองค์แล้วมีจิตโสมนัสยินดีทั้งในสามการรวมทั้งวัตถุทานของพระองค์นั้นก่อนให้ทุกครั้งพระองค์จะจัดแจงให้บริสุทธิ์หมดจดดวงตานั้นก็ต้องประณีต ไม่เป็นโรคใดๆจึงจะให้ ผู้รับก็เป็นผู้ที่ปรารถนาในสิ่งที่พระองค์ตั้งจิตไว้โดยชอบแล้วจึงเป็นโอกาสอันยากจริงๆนะคะว่าการที่จะรอเวลา ที่บริบูรณ์ทั้งสามประการนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นง่ายๆมีโอกาสที่จะพลาดไปเสียได้โดยง่ายต่างหากคำว่าอย่าครั่นครามในวงเล็บมาปเวทยิความว่าอย่าครั่นครามคืออย่าหวั่นไหว ด้วยความหวาดสะดุ้งแห่งจิตว่าเราจะควักพระเนตรของพระราชาของเราอย่าถึงความปั่นป่วนในร่างกายในวงเล็บปวดอุจจาระปัสสาวะเพราะเกิดความสะดุ้งกลัวนั่นเองค่ะคำว่าอุโภปินะยะนังในวงเล็บในตาแม้ทั้งสองข้างแก้เป็นอุโภปินายเนคำว่าแก่วณิพกในวงเล็บวณิพเก ได้แก่ผู้ขอคำว่าเราในวงเล็บไมหังคืออันเราคำว่าได้ควักในตาข้อความละให้ในวงเล็บอุทริตวานะปาทาสิได้แก่หมอนั้นควักในตาทั้งสองข้างจากเบ้าพระเนตรของพระราชาแล้วได้วางบนพระหัตถ์ของพระราชาอันหนึ่งหมอนั้นเมื่อจะให้ไม่ได้ควักด้วยมีดผ่าตัดให้เพราะเขาคิดว่าหมอผู้ชำนาญเช่นเราไม่ควรใช้มีดผ่าตัดในพระเนตรของพระราชาจึงบดเภสัชเอาผงเภสัชผสมเกสรบัวแล้วโรยพระเนตรข้างขวาพระเนตรกรอกไปมาเกิดทุกขเวทนาแค่หยอดยาลงไปครั้งแรกก็คงเจ็บปวดทรมานมากหมอก็ผสมยาแล้วโรยอีกพระเนตรหลุดจากเบ้าครั้งแรกยังไม่หลุดนะคะครั้งที่สองนี้หลุดออกมาจากเบ้าเกิดเวทนารุนแรงกว่าเก่า ลองคิดถึงแผลเกิดที่นิ้วด้วยมีดที่บาดก็แล้วกันนะคะว่าเรายังมีความรู้สึกทุกข์ใจกับเลือดที่ไหลอาบลงมาแต่นี้ดวงตากำลังจะหลุดออกจากเบ้าด้วยยาที่จะหยอดไปในครั้งที่สามถามว่าเลือดจะอาบมากมายเพียงไรนี้แหละจึงสมควรนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวแด่พระมหาวีรเจ้าพระองค์นั้นผู้มีความกล้าเหนือเหล่าสัตว์ในโลกสามค่ะ ในครั้งที่สามหมอผสมเภสัชให้แรงขึ้นกว่าเก่าโรยลงไปพระเนตรหมุนหลุดออกจากเบ้าตาด้วยกำลังของเภสัชห้อยติดอยู่ด้วยสายเอ็นเกิดเวทนารุนแรงยิ่งขึ้น พระโลหิตไหลแม้พระภูษาก็ทรงชุ่มด้วยพระโลหิตพวกสนมอมาตย์หมอบลงแทบพระบาทของพระราชาร้องไห้คร่ำครวญว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพขอพระองค์อย่าพระราชทานพระเนตรทั้งสองเลยอย่าพระราชทานพระเนตรทั้งสองเลยพระเจ้าค่ะ กุศลของพระองค์นั้นเป็นปณีตทาน เป็นทานที่ตั้งไว้เพื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อสัพพัญญุตญาณ จึงประกอบพรั่งพร้อมด้วยฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสาอันสูงสุด มีความพอใจ มีความใส่ใจ และบุญนั้นเป็นบุญที่ถูกตรงตามแนวทางของมหาบุรุษพระองค์ก่อนๆที่บำเพ็ญมาแล้ว สมดังที่พระองค์ได้ตรัสว่า เราให้ดวงตานี้ไม่ใช่หวังยศ ไม่ใช่ปรารถนาบุตร ปรารถนาทรัพย์ และแว่นแควนอันหนึ่ง ธรรมะของสัตบุรุษทั้งหลายเป็นธรรมะเก่า อันบัณฑิตประพฤติกันมาแล้ว ใจของเรายินดีในการให้ทานด้วยประการฉะนี้ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ